ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ความดับทุกข์มีเพราะความดับแห่งนันทิ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับก้าวย่างอย่างพุทธะหน้า สี่สิบหก จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ สิบสี่ หน้าที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ข้อที่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ปุณณะ รูปที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงที่ฟังด้วยหูก็ดี กลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดี รสที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะ ที่สัมผัสด้วยกายก็ดี และธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ภิกขุ ย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมก ซึ่งอารมณ์ มีรูปเป็นต้นนั้น เมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมก ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่ นันทิ ย่อมดับไป ปุณณะ เรากล่าวว่า ความดับไม่มีเหลือแห่งทุกข์มีได้ เพราะความดับไม่เหลือ แห่งความเพลินดังนี้